สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์จีนจากนี้ไปโลกทั้งใบมีแค่เธอ EP ที่ 17-18 เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราเอาไว้ด้วยนะคะระหว่างที่พระเอกมาร้านกาแฟกับนางเอกก็มีสาวจำได้ว่าเขาคือคนดังในคลิปกู้ภัยจึงเดินมาขอ WeChat เขาก็ให้ไปและขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนนางเอกเห็นแบบนั้นก็หัวร้อนรีบเข้ามาขวางคุณสแกน WeChat ของฉันก็ได้สาวคนนั้นก็เลยถามว่าคุณเป็นใครหรอพระเอกเลยบอกว่าเธอเป็นแฟนผมพอเธอรู้ว่าเขามีแฟนแล้วก็รีบเผ่นกันทันทีแล้วพระเอกก็รีบเอาใจนางเอกแล้วถามว่าคุณหึงผมเหรอนางเอกก็บ่นว่าไม่รู้ว่าวันๆมีผู้หญิงเข้ามาหาคุณกี่คนกันแน่แต่ว่าฉันน่ะเป็นคนที่ดีที่สุดพระเอกก็อ้อนว่าเธอแอดผมแล้วให้ผมทำยังไงดีล่ะนางเอกก็ตามใจเขาก็เลยจะลบ WeChat ให้ดูก่อนจะหอมหน้าผากเธอจากนั้นทั้งสองคนก็ไปหวานกันต่อที่บ้านของนางเอกแต่แล้วชิงอินก็โผล่เข้ามาพระเอกถามว่าเธอมาทำไมเธอบอกว่าฉันไม่ได้มาหาพี่นะแล้วก็ไล่พระเอกออกไปพุ่งตรงเข้าไปหานางเอกนางเอกถามว่าได้ยินว่าวันก่อนไปฐานกระโดดร่มมาหรอเธอบอกว่าใช่ที่ฉันมาวันนี้ก็เพื่อเอาจดหมายรักของผู้หญิงที่ชอบพี่ชิงเชอทั้งหมดมาให้นางเอกได้เห็นแล้วก็บ่นว่าทำไมมันถึงเยอะจังเธอก็บอกว่าฉันเก็บรักษามาตลอดหลายปีให้เธอทั้งหมดเลยก็แล้วกันตอนนี้เธอเป็นแฟนของพี่ชายฉันแล้วนะขอบอกเลยนะว่าฉันไม่ได้แพ้แค่ฉันเลิกชอบเขาไปเองพูดตามตรงนะที่จริงพระเอกน่ะควบคุมยากนางเอกก็อยากรู้ว่าเมื่อก่อนเขาเป็นยังไงเธอก็เลยเมาพระเอกให้ฟังไม่หยุดฝั่งเชียนเชิงก็ไปเอาเรื่องพระเอกที่คบกับนางเอกแล้วบอกว่าพวกเราเติบโตมาด้วยกันฉันเห็นนางเอกเป็นเหมือนกับพี่สาวถ้าคุณทำให้เธอผิดหวังแล้วก็ผมจะไปฟ้องย่าใหญ่พระเอกบอกให้เขาวางใจได้เลยฉันยังไม่ได้ขอบคุณนายเรื่องการถ่ายภาพเลยมาดื่มกันเถอะเชียนเชิงก็ทักว่าดื่มตอนดึกๆไม่กลัวลงพุงหรอพระเอกก็ให้ออกกำลังกายเชียนเชิงไม่อยากเชื่อว่าเขาจะเสน่ห์แรงขนาดนี้ตอนแรกก็เป็นชิงอินต่อมาก็เป็นนางเอกผมอยากจะรู้คุณมีดีแค่ไหนกันหน้าตาผมก็ไม่ได้แพ้อะไรคุณนี่นาพระเอกก็ให้ดื่มเถอะพอดื่มอึกเดียวเขาก็จะเมาแล้วพระเอกก็ให้ดื่มอีกแล้วล้วงความลับนางเอกออกมานายเล่าเรื่องวัยเด็กของเธอให้ฉันฟังหน่อยสิเขาก็เลยเอารูปนางเอกให้ดูว่าเป็นอันธพาลชอบรังแกเขาตั้งแต่เด็กเธอไม่เหมือนผู้หญิงเลยสักนิดพระเอกก็ชมนางเอกไม่หยุดปากแล้วคืนนั้นนางเอกก็เอาจดหมายรักไปบ่นกับพระเอกบอกมาตามตรงรู้สึกภูมิใจนิดๆใช่ไหมเนี่ยพระเอกก็ไม่รู้จักใครทั้งหมดนั้นเลยจริงๆนางเอกแย่ไม่หยุดแล้วบอกว่าจะเก็บเอาไว้ยังไงดีฝั่งชิงอินก็มาถ่ายแบบตามปกติพอรู้ว่าต้องไปกินข้าวกับบอสก็ไม่ยอมจะแอบหนีแล้วไปเจอกับเซียนเชิงเขาเลยอาสาพาเธอหนีออกมาจากนั้นเขาก็พาเธอมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านคาราโอเกะแล้วถามว่าได้ยินว่าเธอคืนดีกับนางเอกแล้วหรอเธอบอกว่าใช่แล้วประธานหยวนก็มาเห็นเธอพอดีจึงชวนไปดื่มด้วยกันแต่เธอไม่อยากจะไป แต่เซียนเชิงเห็นว่ามันไม่ควรปฏิเสธเลยตามไปด้วยจากนั้นชิงอินก็ไปช่วยเมืองหนานดื่มกับประธานเหยียนพวกเขาก็รบเร้าให้ชิงอินร้องเพลงเชียนเชิงก็เลยอาสาจะร้องเพลงคู่แล้วแกล้งร้องเพลงเสียงสูงจนปวดประสาทพวกเขาเลยให้เลิกร้องดีกว่าแล้วพากันหนีไปหมดเหลือแต่ชิงอินกับเชียนเชิงเขาก็ร้องเพลงให้เธอฟังเล่นเอาเธอนอนไม่หลับเพราะเอาแต่คิดถึงเขาเขาหล่อจริงๆนั่นแหละทำไมถึงรู้สึกว่าเขาหล่อกว่าพระเอกอีกนะไม่ได้ฉันต้องเลิกคิดถึงเขาได้แล้วแล้วก็รีบสะบัดเขาออกจากหัววันต่อมาเสี่ยวหานก็มาเยี่ยมหน่วยกู้ภัยพอลู่ชวินได้เห็นเธอก็รีบมาต้อนรับแล้วถามว่าเธอมาได้ยังไงเธอบอกว่าวันนี้มาห้างแถวนี้พอดีก็เลยซื้อของมาฝากเขาเลยเลี้ยงหนังคืนนี้เธอบอกว่าฉันติดดูละครแล้วเหวยหลิงก็แซวว่าคิดไม่ซื่อกับเสี่ยวหานใช่ไหมเนี่ยเขาก็แถว่าเปล่านะตอนแรกฉันกะจะไปดูกับโจเหยาแต่โจเหยาไม่รู้เรื่องก็เนียนบอกว่าอ๋อใช่ใช่เหวยหลิงก็เลยเตือนเสี่ยวหานว่าละครน่ะดูเมื่อไหร่ก็ดูได้แต่ตั๋วหนังมันหายากนะเธอก็เลยตามลู่ชวินไปแล้วก็ได้ยินว่าเขาคุยว่าไม่ได้คิดอะไรกับเธอโจเหยาก็ไม่เชื่อตอนที่ไปร้านเธอคราวก่อนผมก็รู้แล้วเขาก็แถว่าเธอเป็นเพื่อนสนิทของนางเอกฉันก็เลยต้องยอมไปตีสนิทกับเธอเป็นไส้ศึกฉันยอมเสียสละศักดิ์ศรีเพื่อเพื่อนเลยนะเว้ยเสี่ยวหานได้ยินแบบนั้นก็เสียใจมากแล้วบอกว่าฉันควรให้รางวัลเพื่อนดีเด่นกับคุณด้วยไหมลู่ชวินอยากจะตามไปใจจะขาดแต่ก็กลัวว่าจะเสียฟอร์มเลยแกล้งทำเป็นรับสายโทรศัพท์ทำเป็นถูกตามออกไปปฏิบัติภารกิจแล้วก็รีบตามเธอออกไปทันทีเธอก็บ่นว่าแต่ก่อนพวกเราพบกันก็เพื่อให้สองคนนั้นได้คบกันเมื่อสองคนนั้นได้คบกันแล้วพวกเราก็ไม่มีอะไรจะต้องเกี่ยวข้องกันอีกแต่เขาแย้งว่าเมื่อกี้ผมกลัวเสียหน้ากลัวถูกนินทาลับหลังผมก็เลยพูดออกไปแบบนั้นแต่เธอก็ไม่ฟังเขาเดินหนีไปส่วนโจเหยาเดินเข้ามาทักว่าไหนบอกว่านายไปปฏิบัติภารกิจไงเขาก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพากันมาดื่มเหล้าเพื่อระบายความกัดกุ้มในใจโจเหยาก็เลยเตือนว่าคุณน่ะตกหลุมรักเธอแล้วแต่เขากลับไม่ยอมรับตัวเองแล้วบอกว่าถ้านายเบื่อฉันฉันจะตามคนมาเพิ่มโจเหยาก็เรียกสติว่าสิ่งที่พี่ควรจะทำตอนนี้คือไปอธิบายกับเธอนะเธอได้ยินว่าพี่ไม่ชอบเป็นใครก็โกรธทั้งนั้นแหละพี่ลองคิดดูว่าพี่จริงจังกับเธอหรือเปล่าที่ผ่านมาพี่ไม่เคยจำชื่อผู้หญิงคนไหนได้เลยแต่พี่แคร์เธอมากนะตอนแรกพี่เข้าไปตีสนิทเพราะหัวหน้าซูแล้วตอนนี้ล่ะเขาก็เริ่มจะเชื่อสิ่งที่ฉันพูดทำให้เขาเจ็บเอาไว้วันหลังฉันจะอธิบายเขาก็ให้ไปเดี๋ยวนี้วันนี้ผมจ่ายเองเขาก็ขอบคุณแล้วก็รีบไปหาเสี่ยวหานทันทีแต่เสี่ยวหานไม่พูดด้วยอีกทั้งยังหนีไปวิ่งออกกำลังกายเขาก็ตามไปขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้นก่อนหน้านี้ที่เข้าหาคุณก็เพื่อช่วยชิงเชอตอนนี้พวกเขาได้เป็นแฟนกันแล้วที่จริงผมไม่ต้องตามคุณแล้วแต่ผมคิดว่าคุณเป็นคนดีผมอยากเป็นเพื่อนกับคุณเธอก็ให้เขาไปเต้นรำกับพวกป้าๆสักเพลงแล้วจะยอมฟังเขาก็เลยต้องไปรำพัดกับพวกป้าๆเสี่ยวหานนั่งขำไม่หยุดพวกป้าๆก็จำได้ว่าเคยเห็นเขาอยู่ในหน่วยกู้ภัยเขาได้โอกาสก็แจกวีแชทให้กับป้าๆขอให้ช่วยโปรโมทหน่วยเสี่ยวหานแอบดูอยู่แบบนั้นก็พอใจมากหลังจากนั้นทุกคนก็ทำหน้าที่ของตน1 เดือนต่อมาร้านนางเอกก็พอจะมีกำไร เสี่ยวหานดีใจมากบอกว่าไม่ช้าหรือว่าเร็วฉันจะกลายเป็นผู้หญิงร่ำรวยฉันจะหาแฟนหล่อๆลู่ชวินก็ค้านเธอทันทีจากนั้นนางเอกก็มาร่วมงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จของบริษัทแล้วแฟนเก่าก็เอาช่อดอกไม้มาให้นางเอกด้วยพระเอกเห็นแบบนั้นก็ไม่พอใจรีบเข้ามาขวางจากนั้นเสี่ยวหานก็ดื่มให้กับทุกคนนางเอกก็ถูกผู้ชายชวนดื่มแฟนเก่าก็เข้ามาห้ามพระเอกก็กลัวว่าจะถูกแย่งหน้าที่เลยตัดสินใจรีบเข้ามาดื่มแทนก่อนจะท้ากันดื่มพอเมาได้ที่แล้วพระเอกก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแฟนเก่าก็เดินเซตามไปด้วยแล้วทั้งสองคนก็เถียงกันพระเอกบอกว่าผมไม่เคยกลัวใครนะแฟนเก่าบอกว่าตอนแรกผมเองก็จะไม่พูดพ่อแม่เขายอมรับว่าผมเป็นแฟนเป็นคู่ครองในอนาคตของเธอพระเอกก็ให้ข่มจิตข่มใจถอนตัวตอนนี้ก็ยังไม่สายนะแฟนเก่าเตือนว่าถ้าหากคุณทำให้เธอผิดหวังแล้วก็ผมจะไม่ปล่อยคุณเอาไว้แน่ฝั่งลู่ชวินก็คอแข็งเล่นเกมถามตอบกับน้องๆและโดนถามว่าเมื่อไหร่จะพาแฟนมาเขาแกล้งบอกว่าเขามีลูกแล้วทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างพากันอึ้งเขาเลยเฉลยว่ากู้ภัยจีเยี่ยเป็นลูกฉันไงพอนางเอกหาพระเอกไม่เจอเป็นห่วงก็รีบตามไปพอเห็นพวกเขาเมาก็บ่นว่าเสียงดังอย่าทำขายหน้าคนหนึ่งก็แฟนคนหนึ่งก็ลูกศิษย์ของพ่อใครหาเรื่องใครก่อนเนี่ยสองคนต่างคุยไม่รู้เรื่องนางเอกก็ไม่สนใจแล้วจากนั้นนางเอกก็ฝากน้องๆให้พาพระเอกกับแฟนเก่ากลับไปด้วยแล้วฝากลู่ชวินให้ดูแลเสี่ยวหานแล้วลู่ชวินก็พาเสี่ยวหานกลับมาที่บ้านเธอก็ลากเขานอนข้างเธอเขาถามว่าจะทำอะไรเธอก็มองเขาไม่วางตาจากนั้นเธอก็ขึ้นคร่อมเขาเขารีบทักว่ารู้ไหมเนี่ยว่าฉันเป็นใครแล้วจะลุกขึ้นหนีแต่เธอก็รั้งเขาไว้แล้วบอกว่าวันนี้อย่าได้คิดเลยนะว่าจะไปไหนเขาบอกว่าผมไม่ดื่มนะแล้วผมก็ไม่ได้มีอะไรกับใครมั่วๆด้วยเธอก็บอกว่าวันนี้คุณหนีฉันไม่พ้นหรอกแล้วถอดเสื้อก่อนที่จะก้มลงจูบเขาเช้าวันต่อมาแฟนเก่าก็ตกใจที่นอนอยู่บนเตียงเดียวกับพระเอกนี่ทำไมนายไม่ใส่เสื้อผ้าพระเอกเองก็ตกใจเหมือนกันถามว่าแล้วนายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงทั้งสองคนเถียงกันไม่เลิกจนน้องๆต้องเข้ามาช่วยแล้วบอกว่าเมื่อคืนนี้พวกพี่ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ดีๆพวกเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีทางน้องๆก็เลยให้ดูวิดีโอที่ทั้งสองคนกลายเป็นเพื่อนกันพวกเขาก็รีบลบทิ้งแต่โจเหยาบอกว่าส่งคลิปไปให้นางเอกแล้วพอนางเอกได้เห็นคลิปนั้นก็ยิ้มไม่หุบพอเสี่ยวหานได้รู้ว่าเมื่อคืนเกิดเรื่องก็จะตัดสัมพันธ์กับลู่ชวินแล้วบอกว่าเรามาตกลงกันดีกว่าว่าจะไม่พูดเรื่องเมื่อคืนอีกแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมผมจะทำแบบนั้นได้ยังไงกันเธอก็บอกว่าความสัมพันธ์ของเราเป็นแค่เพื่อนเรื่องเมื่อคืนนี้มันเป็นแค่อุบัติเหตุเขาถามว่าคุณคิดว่าแบบนั้นจริงๆหรอเธอเลยถามกลับว่าแล้วคุณไม่ดีใจหรอฉันต้องมีส่วนรับผิดชอบฉันไม่โทษคุณเลยนะแต่ยังไงให้มันจบลงตรงนี้เถอะเราไม่เหมาะสมกันหรอกเขาก็ยอมตกลงได้ผมจะลืมเรื่องเมื่อคืนนี้เรากลับไปเป็นเพื่อนเหมือนเมื่อก่อนเธอบอกว่าแค่เพื่อนเท่านั้นเขาก็จากไปแบบเจ็บปวดจากนั้นเธอก็ไปทำงานอย่างเศร้าๆนางเอกถามว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าเธอเลยบอกว่าเมื่อคืนนี้ฉันกับลู่ชวินนางเอกก็เดาสถานการณ์ออกแล้วก็หัวร้อนนี่เขาฉวยโอกาสเธอเหรอแล้วจะไปเอาเรื่องเสี่ยวหานก็รีบรั้งไว้ นางเอกเลยถามว่าเธอชอบเขาเหรอเธอบอกว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุตอนนี้ฉันสับสนว่าจะมองหน้าเขายังไงดีฝั่งลู่ชวินก็มาถอนหายใจต่อหน้าพระเอกแล้วบอกว่าเมื่อคืนนี้ฉันไปส่งเสี่ยวหานเธอเมาเราสองคนก็เลยมีอะไรกันพระเอกถามว่าแล้วนายจะเอายังไงต่อเขาบอกว่ามันต่างจากที่คิดเลยเพราะว่าเธอให้ลืมเรื่องราวทั้งหมดและไม่ให้ฉันรับผิดชอบอะไรเลยพระเอกถามว่าแล้วถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นนายจะทำยังไงเขาก็สับสนบอกว่าฉันทำพลาดไปแล้วพระเอกก็เลยเตือนให้เลิกเป็นเพย์บอยนายควรจะจีบใครแบบจริงใจสักทีนะแล้วทำตัวดีๆกับเธอด้วยเข้าใจไหมเขาเห็นพระเอกกลับเป็นฝ่ายสอนเขาบ้างก็บอกว่าคิดไม่ถึงเลยนะว่าจะมีวันที่นายมาเป็นที่ปรึกษาของฉันแล้วพวกเขาก็ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่เหอโจวต้องรีบออกไปปฏิบัติการด่วนพระเอกรีบบอกนางเอกนางเอกก็ช่วยบริจาคเงินให้เสี่ยวหานก็ตัดพ้อเรื่องลู่ชวินที่ไม่บอกอะไรฉันสักคำฝั่งแฟนเก่าก็เอาแต่ดูไดอารี่ของนางเอกที่เคยให้เขาเป็นของขวัญวันเกิดเขายังคงเสียใจที่เธอจากไปในคราวนั้นในวันต่อมานางเอกก็ตกใจที่เจอลูกค้ามีอาการแพ้แล้วขู่ว่าจะแจ้งความเธอเสี่ยวหานก็พยายามเจรจาแต่เธอก็ไม่ยอมให้เวลาแค่3วันเจอกันที่ศาลเสี่ยวหานบ่นว่าสินค้ามีปัญหาจริงๆนั่นแหละผู้ผลิตก็เอาแต่ปัดความรับผิดชอบนางเอกก็เลยตัดสินใจจะคืนเงินชดเชยให้กับลูกค้าฝั่งแฟนเก่าก็ช่วยนางเอกในการทาบทามอาจารย์หมอให้รับเธอเข้าศึกษาส่วนพระเอกเขานำทีมน้องๆลงปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวฝั่งแฟนเก่าก็ซื้อของมาเอาใจนางเอกแล้วถามว่าพระเอกไปไหนล่ะเธอก็เล่าว่าเขาไปช่วยแผ่นดินไหวเขาเลยช่วยนางเอกดูร้านพอเจอสินค้ามีปัญหาก็แอบถ่ายรูปใบสั่งซื้อไว้แล้วโทรไปเช็คกับบริษัทอีเตอร์เทรดดิ้งวันต่อมานางเอกก็ตื่นขึ้นได้รู้ว่าแฟนเก่าเป็นคนช่วยจัดของให้ทั้งคืนเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี้แล้วพบว่ามีของปลอม1 ใน 3มีคนร้องเรียนมาอีกเพียบจะทำยังไงดีนางเอกคิดว่าคงต้องบีบให้อีกฝ่ายยอมปรากฏตัวออกมาและจะไลฟ์สดขายสินค้าในราคาขาดทุนหากเจอของปลอมก็ยินดีคืนเงินลูกค้าก็พากันตอบรับดีมากพอแฟนเก่าได้รู้ก็ช่วยหาต้นตอของสินค้าปลอมให้จนในที่สุดก็ได้พบเบาะแสเสี่ยวหานมาบอกกับนางเอกว่าเจอต้นตอบริษัทผลิตสินค้าปลอมแล้วนางเอกยืนการจะชดเชยค่าเสียหายให้กับลูกค้าแล้วเอาผิดกับคนที่ผลิตสินค้าปลอมต่อไปฝั่งทีมกู้ภัยก็ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยสาวๆก็บ่นว่ามีแต่บาดแผลแล้วเรียกลู่ชวินให้มาดูพลางถามว่าพวกเราเป็นนางฟ้าหรือเปล่าเขาก็อวยพรว่าพวกเธอเป็นนางฟ้ากันทั้งหมดนั่นแหละก่อนที่จะเอาน้ำไปให้พระเอกฝั่งหลินมู่ก็เอายาหยอดตามาให้เหวยหลิงแต่เธอปฏิเสธจนปัดมือแทงเข้าตาเลยให้เขาอยู่เฉยๆแล้วช่วยหยอดตาให้เล่นเอาเขาเคิมเธอหยอดตาเสร็จก็อายรีบเดินหนีไปจนสาวๆกล่าวชมว่านี่ใช้ได้เลยนี่เวยหลิงเขินหน้าแดงไปแล้ววันมะรืนนี้นัดเธอเลยนะภาพตัดมาที่นางเอกก็ถูกคู่ปรับเก่ามาเอาเรื่องซึ่งตอนนี้เธอก็คือบริษัทอีเตอร์เทรดดิ้งที่ผลิตสินค้าปลอมของ LYS มาถึงเธอก็โวยวายนางเอกที่ขายของครึ่งราคาทำให้พวกเราต้องลำบากแต่นางเอกก็ไม่ยอมเธอเลยบ่นยังไงร้านเธอก็จะเจ๊งอยู่แล้วสั่งให้คนของเธอพังมันให้หมดแล้วแฟนเก่าก็เข้ามาช่วยเขาบอกว่าผมเป็นคนรายงานเอง หากจะหาเรื่องก็มาเล่นงานที่ผม ถ้า LYS รู้ว่าคุณทำของปลอม คงไม่มีทางปล่อยคุณเอาไว้แน่ เธอจึงขู่นางเอกก่อนที่จะยอมจากไป นางเอกเก่าขอบคุณเขา แล้วจะเลี้ยงหม้อไฟ แฟนเก่าก็ถามว่า แล้ววันแห่งความรักวันมะรืนนี้คุณจะทำอะไรหรอ เซียวหานก็รีบถามว่า พระเอกจะเซอร์ไพรส์อะไรเธอหรือเปล่า นางเอกบอก ขอแค่เขากลับมาอย่างปลอดภัยก็พอแล้ว แล้วเธอก็แอบเป็นห่วงพระเอกก็เลยแชทไปถามว่าเขายุ่งไหมช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าภารกิจเสร็จแล้ว วันมะรืนนี้ก็จะกลับ นางเอกเลยให้นัดวันไปกินข้าวที่ร้านอาหาร เขาก็ยอมตกลง แต่เสี่ยวหานนั้นยังไม่วางใจ ได้ยินว่าแผ่นดินไหวรุนแรงมาก นางเอกเลยบอกว่าเขาบอกว่าจะกลับมาวันมะรืน เรานัดกินข้าวกันแล้ว แฟนเก่าได้ยินแบบนั้นก็แอบเศร้าใจ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจพระเอกก็ส่งข้อความไปบอกนางเอกว่าผมกำลังจะกลับน่าจะถึงประมาณ6 โมงเย็นแล้วให้ลู่ชวินเร่งขับรถ เขาก็จัดให้ฝั่งนางเอกก็เตรียมแต่งตัวชุดสวยไปหาพระเอก แล้วพระเอกก็บอกว่าจะกลับไปสรุปงานกับทีมก่อน นางเอกก็ตกลง พอพระเอกสรุปงานเสร็จก็รีบไปหาเธอทันที ฝั่งหลินมู่ก็ชวนเหวยหลิงไปกินข้าวด้วยกัน วันนี้เป็นวันซีซีนะ เธออยู่บ้านคนเดียวน่าเบื่อออก เธอก็บอกว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ฉันอยู่กับน้องชาย ฉันเป็นห่วงเขา ฉันขอตัวไปก่อนนะ หลินมู่ก็ขอตามไปด้วย ฉันอยากขอทำความรู้จักกับน้องเธอบ้าง เธอเลยเฉลยว่าฉันมีน้องเป็นหมา หลินมู่ก็รีบตามเธอไป แล้วบอกว่าที่จริงฉันชอบหมามากนะ แล้วจู่ๆก็มีคนมารายงานว่ามีเหตุเด็กหาย พระเอกเลยถูกตามตัวกลับไปปฏิบัติภารกิจ เขารีบส่งข้อความไปหานางเอก ระหว่างนั้นนางเอกก็นั่งรอเขาทั้งคืน พอประธานเหลียงเห็นก็รีบโทรไปบอกแฟนเก่าทันที ฝั่งพระเอกพอตามหาเด็กจนพบก็รีบขอตัวกลับไปหานางเอก ภาพตัดมาที่นางเอกนั่งดูร้านจัดดนตรี และดอกไม้ให้คู่รักมาแสดงความรักต่อกันในวันแห่งความรัก เธอก็ยังคงเฝ้ารอพระเอก และไม่ยอมไปไหนจนแฟนเก่าเข้ามา บอกว่าเหลียงปินบอกว่าคุณอยู่ที่นี่ แล้วพนักงานก็เอาดอกไม้พร้อมดนตรีมาให้นางเอก แฟนเก่าไม่อยากให้นางเอกเหงาเลยรับดอกไม้นั้นไว้ แล้วส่งให้กับเธอ พร้อมบอกว่าไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกนะ ขอแค่เธอต้องการ ฉันจะปรากฏตัวอยู่ใกล้ๆเธอ แล้วพระเอกก็ได้มาเห็นฉากนั้นพอดี